Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ชาวเกมเมอร์ทั้งหลายครับหรือว่า <laughs> ชาว watcher ครับคือพวกชอบดูทั้งหลายครับเออวันนี้เราก็เออกลับมาเล่นเกมนี้อีกแล้วครับ Sleeping Dog ครับกับภารกิจที่เราต้องแอบเนียนมาเป็นเอ่อผู้ <laughs> อาจจะเป็นเจมส์บอนด์ก็เป็นได้ครับนี่ครับก็ต้องสะกดรอยตาม สะกดสะกด hardcore กอไก่ <laughs> สะกดรอยรอเรือออ่างยอยักษ์ทุย ไม่ใช่ครับเออก็ทำภารกิจติดตามพวกกลุ่มนี้มาครับทำให้เรารู้ว่าพวกนี้มีการค้ายา อืม Open the phone yes โหแล้วต้องเป็นช่างถ่ายรูปด้วย ว่าแต่ตรงนั้นมีอะไรวะ มีมีหินเขียวครับ อืม ถ่ายรูปแม่งเบย มึง มึงเอ็กเซอร์ไซส์เหรอ อืมตอนนี้เขาก็ลับๆกันใน เอ่อ ท่าเรือครับ สงสัยจะเอ้า โอ้ยมีมีด มันมือมีดนี่หว่า โอ้ต้องถ่ายต่อ อืม ถ่ายต่อ อืมมึงจะมาซื้อมีด มึงยังต้องมาที่ <laughs> ลับๆแบบนี้ด้วยเหรอวะ แค่จะมาซื้อมีดเนี่ย Wait for them to finish the deal ก็รอพวกมันซื้อขายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อืม Wait until Popstar crew head to the dock รอจนกว่าไอ้พวกนี้มันจะไปที่ท่าเรือ โอเคได้ได้ <laughs> ดูหน้าพระเอกเลยนี่โหมาแบบ ยิ่งกว่าหนังโรงอย่างเงี้ย อืม มาแบบลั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 บ <laughs> Get to Coast Guard ได้เบย <laughs> แกล้งแกล้งเมา
I can't do that.
โอ้ทำไม่ได้
Hey, what the fuck are you doing down here?
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
I, I live here.
โอ้ฉันอยู่ที่นี่ ฉันอยากฉันอยากนอนมาก ฉันอยากกลับไปที่เรือของฉัน
Oh.
มึงไปไม่ได้ เอ้ย
Come on, man. I gotta.
ปล่อยฉันไปเถอะนะเออเออ อืม
Oh,
อ้วกโชว์
that's disgusting. Oh, shit.
เออ shit เอา โรคอ้วกนี่มันเป็นโรคติดต่อแล้วไง ไอ้เหี้ยนี่แม่งอ้วกต่อกูเลย โอเคครับ อืมตึกตึกตึก อ้าว กำ งั้นมึงเอากำ อันนี้กูผิดด้วยเนี่ยกูแกล้งเมาแล้วถ่ายสั่งเมาแล้วมาจับมึงเนี่ย โอเคครับ เฮ้ย โอเคโอเคโอเคอะ เออว่าแต่ว่าทำไมฝนตกมันไม่หยุดเลยครับหรือว่าฉากนี้มันจำเป็นต้องฝนตกด้วย เอ้า <laughs> นี่กูออกมาผิดก้าวเลยก็อื้อหือ โอเคครับไม่เป็นไรครับ <laughs> มึงก็เออโง่ไปครับปล่อยให้เราเข้ามานี่มึงมึงคิดมึงคิดผิดแล้วนี่นี่เจอพญางูเห่าพญางูเห่า หลบหลบก่อนหลบ อืม ห้ากุญแจอะไรสักอย่าง อ๋อ ประมาณว่ามันเกิดการโกงขึ้นแล้วครับ
I'm not your old friend.
กูไม่ใช่เพื่อนมึง
Five.
สามสิบห้าอะไรคือสามสิบห้าวะ
No.
แล้วนี่มีนกอะไรมาด้วยเนี่ย เอ้า นก นกหายไปในน้ำ อะไรอยู่วะ เอ้า เอ้ยจะฆ่ากันแล้วอืมถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนเราเป็นตากล้องอ่าถ่ายถ่ายแล้วยิงเลยยิงเบย คอเถียง อืมไอ้มันมันวิ่งไปแล้ว
Popstar supplier?
I got him. So did Popstar. Two shots in the chest.
I got him.
Damn.
Shuts down the drug pipeline at least.
Damn.
I'm giving you Popstar on a platter.
Damn. เขื่อน
I got the deal and the double cross on camera.
Good work, Wei. Thanks. With Popstar gone, Sun On Yee is down to only one supplier. The bottleneck will create a lot of tension.
มันว่าเออ มันมา
Watch your back, Wei.
อืมมันมาตามตามภารกิจการซื้อขายเองครับ ว่าเออไอ้แก๊งป๊อปสตาร์เนี่ยมัน มันมาแย่งถิ่นเราขายของถิ่นถิ่นแก๊งเราครับไอ้ซันออนยีครับทำให้เอออืมว่าแต่แถวนี้ทำไมมี รถหรูรถหรูกูแย่งมันไม่ได้ไงวะ อืม <laughs> ทำไมแค่นี้กูต้องปีนนี่เนี่ยกูเดินอ้อมก็ได้เอาอีกแกเอาอีกแกอืมชอบปีนไปเองชอบปีนปีนป่ายเป็นลิง รถบรรทุกไก่ อืมมา <laughs> ได้ chicken to the van to undercover เอช คิว ได้เบย อืมในเมื่อเออเรารับผิดชอบไก่ทั้งหมดที่เรา
Really? Cops? Great.
ตำรวจมาอีก กูผิดอะไรนี้ ปืน ผมยังตามอีกอ่ะมึงตามมา เอาไม่ตาม กูกูชะลอมึงก็ชะลอใช่ไหมโอเคอ่ะกูกูถอยหลังกลับไปก็ได้อ่ามามา นั่นแหละรอมานานแล้ว อืมเรื่องเรื่องชนเนี่ยขอให้บอก ทำลายข้าวของชาวบ้าน เอ้า เสร็จ เสร็จแล้วเหรออะไรวะมาแค่คันเดียว อื ว่าแต่ เพลงมึงได้อารมณ์ประเทศจีนจริงเลย เดี๋ยวนะ เราจะได้แวนทูกาลาดไปได้เลยครับ ในเมื่อ <laughs> เราเดินมาเห็นตังอยู่ตรงหน้านี่ฟาวฟริสกี้บ็อกกี้บ็อกเกอร์บ็อกเซอร์บ็อกเกอร์คืออะไรวะ <laughs> มึงยืนเยี่ยวโอเค
We've charged Popstar and his top lieutenants. Conspiracy, trafficking, possession, and murder. He'll get life. And we've seized what looks like an entire month's supply. Thanks, Wei. You've done more to stop drugs coming into Hong Kong than half the narcotics squad combined.
มึง กี้มึง ยืนเยี่ยว ยืนเอ้า กะมึงอัดกาสวน อืมโอ้โห มึงสวนมึงต่อยกูดิกูยืนขึ้นกูยืนเอา <laughs> ทำไมกดป้องกันไม่ได้อ๋อต้องลอยลอยนี่ไป หลายหลายหมัดอืม หลายหมัดอืมเอา <laughs> นอนนอนในดงหญ้า โอเคครับถือว่ามันเออหลับหลับสบายเลยครับ Come to the restaurant now Winston โอเคครับแล้วเราต้องไปเอ่อที่ภัตตาคารต่อครับ
My curry fish balls will blow your mind.
I'll take some, thanks.
เดินไปหาเรื่องก็ถึงหน้าร้าน
Work wonders.
อันนึง <laughs> แล้วมึงควักมาจากไหนเนี่ยมึงไม่ได้เอามาจากหม้อ ทิ้งทิ้งต่อหน้าเลย เอ้า ตำรวจ คุณตำรวจเห็น คุณตำรวจเห็น เฮ้ยแต่แท็กซี่ ไปกับแท็กซี่ ไปเอ่อภัตตาคารครับ โอ้ ตำรวจ ตำรวจนี่มันโหดร้ายจริงๆกูชนคน ชนคนโชว์แม่งเลย เรื่องเรื่องขับรถแต่ขอให้บอกเลยครับ ผมนี่ช่ำช่ำชองมานานนับร้อยปี อืมกูเพิ่งเกิดมา ชนชน ชลบุรี ระยองทุย อืม ชนชนชน อืมกิ้ง กิ้งเบย นี่ดิฟดิฟโชว์ดิฟโชว์ รถประจำทางกูก็ชน <laughs> ในเอ่อความมีสปิริต ว่าแต่เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไป unlock ท่าใหม่อย่างเงี้ย ว่าเมื่อกี้เราเออเราเก็บตุ๊กตาหุ่นหุ่น เทพเจ้างูมาได้หนึ่งตัวครับเราต้องไปปลดล็อกท่าใหม่กันครับ ว่าแต่เออเรามาฟังข่าวแล้ว นี่ต้องดีดดีดสีตีพิน เอานิ่ง เอา เอา
Do I look like a cab driver to you?
เอา แล้วไอ้เหี้ย มึงขึ้นแท็กซี่มึงมึงขึ้นผิดคันแล้วมานี่มามึงจะไปไหน มึงจะไปไหน โอเคโอเคกลัวมึงมุดอะไรมึงมุด เออมาอยาก สงสัยเขาอยากขึ้นแท็กซี่มากครับเออเราก็โอเคครับจัดให้ครับ อืมเอา หัวโคก ใส่เออสงสัยเออกระโปรงท้ายเราพังเป็นที่เรียบร้อยเลย อืมอืมอืมในดิฟดิฟเข้ารูเข้าช่องลอดช่องขนมหวาน อืม อึสะ
I found one of your statues.
A snake เออเมื่อเราเก็บไอ้นี่มาได้หนึ่งอันนะครับเราก็จะปลดล็อกท่ามาอีกหนึ่งอันครับโดยที่นี่ครับโดยที่ผมปลดล็อกมาทั้งหมดสามอันเลยครับนี่ครับเห็นไหม jumping round kick In increase damage เพิ่ม damage อืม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  อืมถึงตายถึงตายเอายังไม่ตาย อืมอีกทีนิ่ง ไม่ยังไม่ตายวะไอ้ไอ้เชี่ยนี่อะไรเนี่ย <laughs> มึงจะเป็นหมัดยงชุนแบบ ยิบมันเหรอ โอ้โอ้เต็มเต็มหน้า อืมจระเข้ฟาดหางอืม อืมโอ้ยหนักหนักหน่วงหนักแน่น ขอใช้ ท่าใหม่นี่ ดิน เอ้าไอ้ไรเชี่ย มันไปกระทืบมันทำไมล่ะ เออ เคฟเราก็ได้เอออันล็อกท่าใหม่มาอีกเลยแบบ ถือว่าเราเออบรรลุในเกมนี้ไปอีกหนึ่งอย่างอืมบืนบืนตำรวจตำรวจขวดตำรวจอืมหลบล็อกหลบล็อกหลบเกือบได้ชนแล้ว เรื่องจริงกับในชีวิตจริงเนี่ยผมเออขับรถเทพมากเลยครับ แทบจะขับอย่างนี้ในเมืองไทยทุกโค้ง
Thanks. It's fucking great when you're on my side.
โอ้
Wait, we've been waiting for you.
โอ้ ย เรารอเธอมานานแล้วไอ้
You guys smell something?
เว้ย มึงได้กินอะไรเปล่า
一隻食屎嘅老鼠。
เหมือนกับมีหนูในเอ่อที่นี่
You know what happens to rats, Wei?
Uh, yeah,
เออว่า แต่
I heard.
สงสัยมันคิดว่าเรา เป็น พวก spy ที่เราเข้ามา
Conroy gave me all the details when he was helping me out on that minivan.
ในแก๊งเปล่าครับ เอาเอาเอาอืมเอาชิบหาย
你收聲啊！Who the fuck do you think you are, huh?
เออมึงคิดว่ามึงเป็น ใคร
You come in out of nowhere and suddenly our guys get arrested?
มึงมาจากไหนก็ไม่รู้มึงเข้ามาในกลุ่มซัดเอายิงเรา อ่ะ
He ratted out Popstar Winston.
มึงเป็น
I know he did!
Oh, you gonna do it or what?
เออ เป็นหนูไอ้ป๊อปซาวิลสัน
This motherfucker right here's a snitch!
โอ้ยปืนทองเฮียเป็นเทปถูด้วยว่ะมึงเติมไปกี่บาทวะเนี่ย
Sent you to Popstar, but now he's in jail! Yeah? And who stands to gain the most from that? You're gonna take over Popstar's whole ketamine racket now.
ใครได้ ส่วนประโยชน์จากป๊อปสตาร์มากที่สุดในนี้ฮะพวกแกไม่คิดกันเลยเหรอ
No more scraps. Supply the whole city with drugs. You and Dog Eyes.
สปาย มา
Popstar's gone, but you're still dealing, aren't you?
ไอ้ ป๊อปสตาร์เอ่อ
So who's supplying you?
ประมาณว่าขายยากันสองเจ้าก็คือซันออนยีกับ Dog อายครับแล้วก็มีใครแถวๆนี้แหละ
This asshole! He's a rat!
เออมึงจะฟังไอ้ตูดหมึกเนี่ย
冇夠用嘅垃圾！
มันคือ spy ของเรา
Working for that bastard
ปืนทอง
係咪啊？
โอ้วินสตัน กู อืมไม่ทันพูดแล้วกูแปลไม่ทันด้วย อืมประมาณว่า I swear เออฉันฉันฉันสาบานได้แม่งเละ เอาถุยน้ำลายใส่หน้าอีก
Clean that up. Loyalty's important to me.
ทำความสะอาด ด้วย
Never forget that. You get in this business for yourself, you're bound to end up like little Lantau.
เมืองนี้มัน <laughs> เมืองนี้มันโหดครับ เออถ้าถ้าไม่ถ้าไม่โหดจริงมันอยู่ไม่ได้เลยครับ วินสตันบอกเราว่าถ้าถ้าแกอยากเป็นเอ่ออยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองแกก็จะเป็นในสภาพนี้ <laughs> อย่างอย่างที่เขาบอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหนอนนอนหน้าเละเลย เอาร้อนร้อนอย่างเงี้ย อืมโอ้ย ปืนโดนปืนทองยิงนี่ตื่นขึ้นเลยนี่กูตื่นขึ้นเลยเนี่ย อยู่กับ หนุ่มรองเท้าแดง เออว่าแต่ตอนนี้เรารู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายกับเออชุดชุดเรามากเลยครับ อืมขอ <laughs> ผมขอใส่เป็นชุดนี้แล้วกันครับ <laughs> กลับกลับมาโรคจิตอีกครั้ง เฮ้ย เฮ้ยมีชุด เย็ด เย็ดเด้ อืม มีชุดนี้ด้วยครับชุดกังฟูครับโอเคครับใส่ชุดนี้ก็ได้ครับ เยี่ยมอืมมี สักพญาเหยี่ยวโอ้โหพุนมังกร เต็มเบย Go to ปิง พี ซี get the package ปิง ปิง พี ซี นี่คืออะไรวะร้านร้านคอมพิวเตอร์ปิงปิง พี ซี ครับ ว่าจะเจออีปาเจอเอาเจอหมีแพนด้าด้วยอืมใส่เสื้อหมีแพนด้า ไอพวกนี้คงจะเห็นทุกวันเห็นทุกคลิปจน <laughs> ซันซันอีกอืม เห็นทุกคลิปจนเบื่อเลยครับพวกนี้ อืม โหนเอฟ เอาโดนคิ้วเอามือเอาไปเอาไปเอาเอาอาจจะ อืมสไลด์อืมเจ็บเจ็บ นี่ แกล้งตายอืม มันคงผมว่ามันคงยังไม่ตายเลยครับต้องต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นเลยครับ อ่า ทีหลังจะได้ไม่ต้องแกล้งตายนะอืมอ่าตายจริง <laughs> โอเคครับตอนนี้เขาก็ตายจริงเป็นที่เรียบ <laughs> ที่เรียบร้อยเลยครับ ก็เออมีภารกิจขึ้นมาใหม่แกภารกิจอะไรอีกวะ listening in กับ อะไรกันไม่รู้ครับ ช่างหัวมันครับอืม part นี้เราจะเล่นนานหน่อยแล้วกัน ผมว่ากำลังจะเอ่อ cast Don't Starve ต่อครับเพราะว่าเออไม่ได้เล่นกันมาตั้งนานครับตอนนี้กำลังดูว่ามันอัปเดตอะไรกันบ้างอืมนะครับเพราะว่ามันอัปเดตกันหลายเรื่องเลยครับทั้งเรื่องเอ่อมีฤดูด้วยมีทั้งเรื่องเรื่องงงเรื่องเงาปีส่งปีศาจกลางคืนเลยผมไม่รู้เรื่องเลยครับ มึงขับอืมเท่คิดว่าเท่อืมว่าจะลอดช่องซะหน่อยลอดช่องสิงคโปร์ ว่าแต่ทำไมเมืองนี้เขามีเอ่อการล็อกหลบที่ <laughs> มันรู้หมดเลยครับว่าผมมาจากข้างหลังดูเดี๋ยว อืมกูเข้ากูเข้า mission เลยกูเข้า mission ติ้งนอง
欢迎光临。 Can I help you with something?
Yeah. Are you Ping?
Can I help you something?
<laughs> No,
ชื่อปิงเหรอ
there's no Ping.
โอ้
How about the owner then?
I'm the owner, which is not Ping.
ฉันคือเจ้าของ
All right, not Ping.
นัดพิง
I'm picking up hardware for Orange Lotus. You know it?
ฉันมาเอ่อ
Orange Lotus?
ฉันมาเอาซอฟต์แวร์ชื่อ
Sure.
อะไร อะไร
This is some pretty sophisticated stuff.
ออเรนโลตัส อะไรทุกอย่างครับ
Sure you can handle it?
I'll manage.
My number's on the package. You need a hand getting slot X into socket Y? Give me a call.
อะไรวะ slot X slot Y มึงเพอเจอะไรคือมึงวะ ติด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 
Did you get the bug? I got it.
โอเคเดี๋ยวบัก เอ้า ไอ้เหี้ยมึงมาขโมย มึงมาขโมยกูหน้าด้านๆเลยเหรอ ไอ้เหี้ยนี่มึงไม่มีความเป็นพลเมืองดีเลยไม่มีความเป็นพลเมืองดี stop them กูรู้แล้วเอามึง มึงถือไปกวาดอันซะใหญ่เลย เอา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 มึงไอ้เหี้ยนี่เหมือนกันไอ้เหี้ยนี่เหมือนกันอืม กูวิ่งมาชนนี่กูก็ผิดใช่ไหมเนี่ย ถอยไปหลบไปไอ้น้องอืม โหแม่งวิ่งไวเนี่ยตากล้องตากล้องอะไรแถวนี้เนี่ย โอ้โหมึง ฮัดกอกอไก่มึง free running อ่ะโอ้โห มึงจะวิ่งลงข้างล่างปกติก็ได้นะ คือกูไม่ว่ามึงเลยสักคำเลยเนี่ย อืมผมขาวอืมทับโอ้โหนึกว่าทับ ว่าแต่เออมึงไม่คิดจะช่วยกูสักคนเลยไง อืมโอ้โหวิ่งชักบู เอาชิบหายรถชน มึงรถชนชะตามึงขาดแล้วชะตาชะตามึงขาดใส่แว่นดำแบบเสกโลโซเสกโลโซเสกโลโซ โอนเอฟ เอาอู้ ถีบกูยืนขึ้นเลยเนี่ย เอาแล้วกระเป๋ามัน teleport มาตรงนี้ได้ไงวะ Get the bag เอา ไอ้ ไอ้เชี่ยนี่มึงรีบมึงรีบเหรอ ไอ้เชี่ยนี่แม่งแม่งรีบ กูไม่ไม่รู้ไม่ชี้เลยอีเจเจไอ้กูถีบผ่านกระจกอืมกูถีบผ่านกระจกอืมมึง เห็นเห็นอยู่ว่ารถมันชน ใส่อากาศมันร้อนครับคนเราก็เลยใจร้อนไปด้วย อืมขอเลมอน
I got it.
ขอไอ้ มะนาวกันทุย
Our surveillance team reports that you should be able to get onto the roof from the construction site next door.
คนละเลมอนเลย ครับ
Whatever you do, don't let them see you planting that bug.
No shit.
No shit มันว่าเออมันมันมา ตามหามันให้เราไปเอ่ออะไรบักบักแมลงเครื่องดักฟังนะครับคงน่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะเป็นแบบนั้น ว่าแต่ทำไมแท็กซี่ที่นี่เขาเป็นผู้หญิงขับครับผู้หญิงสวยเลยครับ โอ้ถ้าเป็นแท็กซี่ที่บ้านเรานี่ผู้หญิงสวยขับมานี้ผมรีบโบกเลยครับ ถามเลยด้วยว่าเท่าไหร่ครับ <laughs> โอ้ล้อเล่นครับเท่าไหร่นี่คือราคาราคาแท็กซี่ครับ อืมเรื่องเรื่องขับในขอให้บอกขับรถ ขับจนชินแล้วนี่ดูครับดูดูความเซียน หลอดลอดช่องลอดรูลอดรูลอดลอดรู อ้าว เลยเลยป้าย อืมคุณหนุ่มวิศวกรคุณหนุ่มวิศวกรอืม มึง ไปถอยรถไปไปถอยรถเหรอไปถอยรถมึงเอาสมาร์ทโฟนมาถ่ายกูเฉยเลย เอ้า ขึ้นขึ้นทางนี้นี่กูฉลาด ไข่แม่ง อกอืมอืมโอ้ยเกือบไม่ถึงเกือบไม่ถึงว่าแต่เออเราอัดมากี่นาทีแล้ววะ ไม่สนกูไม่สนใจกูจะแคสกูจะล็อกแบบคุณเบลิเฟอร์นี่เบลิเฟอร์ อะไรวะไออะไรเขียวๆมันอยู่ไม่ได้หรอกครับถ้าไม่เปิดกล่อง เยี่ยมเอ่อเห็นไหเทียนวินเทจ <laughs> ตอนแรกกูจะอ่านเห็นไทยอืมโอ้ย
How'd the bus thing go?
How the best thing go Good.
We can fight, huh?
Yeah.
Yeah.
What?
What?
Nothing.
Hey,
Nothing. มันคุยเหี้ยอะไรกัน
try that shit.
เนี่ย
You got something to say, talk.
Open
聽我講啊。
อืมอืมอืมกูเป็นนักกล้ามเก่า เอ้าขับรถไปไหนเนี่ย Plant the bug inside เอ ที มันว่ามันให้มาติดตั้งเครื่องดักฟังที่นี่ครับ
Hey, I'm getting some noodles from the kitchen. You want some?
อืม
What kind?
<laughs> มีมีหมุนมีหมุนตะปูด้วย
Feel like
โอเคโอเคโอเค
you want you want pork too?
อืมมีเวลาจำกัดเลยครับ อืมโอ้ มีหาหาสัญญาณอืมได้แล้วหนึ่งอัน เอาเมื่อกี้อืม ร้อยสามสิบสามเมกะเฮิรตซ์ หนึ่งช่องวิทยุบอกว่าเนี่ย <laughs> มีมีหมุนน็อตกลับด้วยโอเคผ่านเลย ได้ได้ได้ถือว่าเราเรียนเรียนงานช่างไปในตัวครับมีมีเนื้อวัวอันใหญ่ <laughs> มึงจะเดินนิ่งเด้ ทำทำอะไรอ่ะ สะเดาะประตู ชิบหายแล้วทำไงวะ หืม ทำไงวะ ฮะอ๋อกด อ๋อมันไม่ให้เรากดเมาส์นี่หว่ามันให้เรากดลูกศรซ้ายเรื่องแค่นี้จิบจิบไอ้หนูอ้าว เอ้า โอเคครับ โอเคครับมันไม่ได้ยากไม่ได้เย็นมันไม่ได้ยากแสนเข็ญเพียงแค่คุณกดลูกศรซ้าย คุณจะเป็นแรปแรปเจมแรปเจมนะพันแรปหน้าใสโจโจ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ ผมยอมไม่ได้เลยครับที่จะเห็นคุณคุณเอกเขาแรปเอกแรปเอกอยู่คนเดียวครับแต่ว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราไปก๊อปมาครับเราจะเป็นแรปเจมแรปเจมพันแรปหน้าใสอืมมาแต่อันนี้อะไรดี Firearm have slightly recoil นี่อะไรบ้างวะ Hijack อืมแล้วแต่เอาอันบนกันดีกว่ามันเกี่ยวกับปืนครับแต่ว่าเออ <laughs> ผมยังไม่ได้ใช้ปืนสักครั้งเลยครับ โอเคครับอ่าสำหรับเอ่อ Sleeping Dog ใน part นี้ก็เล่นกันมานานพอสมควรเลยต้องขอจบการ cast เอ่อ Sleeping Dog part ที่ห้าหรือเปล่าหรือ part ที่หกวะเออในแนวนี้นะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมกด Subscribe ข้างบนเอ้ยข้างบนด้วยนะครับนี่ครับผมแจกลิงก์สีแดงแดงไว้โอเคนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Don't Starve part ที่เท่าไหร่กันไม่รู้ครับโอเคครับบ๊ายบายครับ